สวัสดีค่ะทุกคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนชาวไทยเพื่อนชาว YouTube ทั่วโลกนะคะ Hello everyone, welcome to my channel. วันนี้วันพระค่ะ วันนี้พาชวนเพื่อนๆมาทำบุญค่ะ มาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่และทุกท่านค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ แต่ฝนตกก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะถ้าเราจะตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็ได้ค่ะ วันนี้แม้จะฝนตกก็มาทำบุญค่ะ มาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ แม้จะไม่มีเวลาว่างหรือว่างหรือไม่ว่างก็ถ้าเราปลีกตัวปลีกเวลา แบ่งเวลาให้ถูกก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะทุกคน วันนี้วันดีค่ะ วันเสาร์มีคนมาทำบุญกันเยอะมาก มาร่วมบุญกันนะคะ
สมาธินะ รักขิตัพพาติ
อามะ ภันเต
สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลัง
ตาอภิรักขิตา เตนะยังปริสาธัมมัง สุตุอิทาสมาคตา สาธุอริโยภิกขุสังโฆ กโรตุธัมมเทสนัง อายัญจะปริสาสภา อธิปตวาสุธาตุตันติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ไปซื้อหัวมันเชื่อมหน่อยพี่จอดตังค์มาตั้ง20 บาท ซื้อหัวมันเชื่อม
เอาแม่ไม่ใช่
นั่นนะเขาขาย ถุงกี่บาทแต่ว่า
จะกินไหมน่ากินนี่หัวมันเชื่อมเห็นไหมแต่ว่า
คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะคะ